จุดเริ่มต้นคือจริงๆแล้วกิฟทำเพื่อส่งงานมหาลัยค่ะ <laughs> เป็นจุลนิพนธ์นะคะของชั้นปีสี่ค่ะที่มหาลัยศิลปากรค่ะ รู้สึกว่ามันยิ่งใหญ่มากมันน่าสนใจมากค้นหาข้อมูลต่างๆแล้วก็ได้เห็นบทความของคุณท็อปอะค่ะที่เขียนในอินเทอร์เน็ตติดต่อไปทาง Facebook ค่ะก็เลยได้เจอกันค่ะ
ยินดีนะครับ แล้วก็ดีใจด้วยนะครับว่ามีคนสนใจในสิ่งที่เราทำนะครับเจ็ดปีที่ผ่านมาที่ผมอยู่ในวงการนี้ครับคนเข้ามาในวงการนี้เยอะขึ้นเรื่อยๆ มีความสนใจมากขึ้นเรื่อยๆ ก็จะมีเด็กนักศึกษานะครับเริ่มที่จะอยากที่จะทำวิทยานิพนธ์จุลนิพนธ์ในวงการนี้มากขึ้นเรื่อยๆ ผมรู้สึกว่ามันเป็นความรู้ที่คนไทยจำเป็นต้องรู้ในในโลกอนาคต มันคือ Internet generation ใหม่ที่จะมามี impact ต่อ จี ดี พี ของประเทศนะครับ มี impact ต่อการเจริญเติบโตของประเทศ แล้วก็จะมามี impact ต่อคนส่วนใหญ่ ในอีกไม่นานนะครับเป็นความรู้ที่ทุกคนต้องเข้ามาศึกษาก็เลยยินดีช่วยเต็มที่แล้วก็รู้สึกดีใจมากนะครับที่ทางน้องกิฟได้ติดต่อมา
อุปสรรคเยอะอยู่เหมือนกันค่ะเสนอหัวข้อไปอาจารย์ก็ แบบจะปัดตกตลอดจนสุดท้ายได้เจอคุณท็อปก็ได้คุยได้มีความรู้มากขึ้น อาจารย์ถามอะไรเอาไปตอบได้เขียนบทแรกปุ๊บเอาไปให้อาจารย์อ่านอาจารย์บอกว่าเออมันต้องแบบนี้ ทุกคนควรจะให้ความสนใจควรจะ หันมามองหันมาศึกษา BITCOIN คืออะไรเกิดขึ้นมาได้ยังไงแล้วก็ย้อนกลับไปตั้งแต่วิวัฒนาการทางการเงินแล้วก็เทคโนโลยีที่อยู่เบื้องหลังของ BITCOIN คืออะไรก็คือบล็อกเชนอย่างเงี้ยค่ะสถานการณ์ปัจจุบันแนวโน้มในอนาคตก็มีค่ะในหนังสือเล่มนี้ คุณท็อปโทรมาค่ะเราโทรมาบอกว่า เนี่ยมีโอกาสจะให้ตีพิมพ์สนใจไหมกิฟก็สนใจค่ะ
ตัวผมรู้สึกว่าเนี่ยน้องกิฟอุตส่าห์ย่อยสิ่งที่มันเข้าใจยากๆนะครับให้อ่านจบได้ภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมงแล้วก็เข้าใจได้ง่ายมากๆเนี่ยเสียดายอะครับไปเก็บจุลนิพนธ์ไว้อยู่ในแค่มหาวิทยาลัยในห้องสมุดทำไมเราไม่ตีพิมพ์ความรู้อันนี้ให้กับคนไทยทั้งประเทศอ่านให้ทุกคนเนี่ยมีความรู้ความเข้าใจ ในวงการที่เรียกว่าบล็อกเชนแล้วก็ BITCOIN เนี่ยที่มันกำลังจะโตเร็วมากในมหาศาลในอนาคตเนี่ยให้เข้าถึงทุกคนได้นะครับ ผมว่าเป็นหนังสือที่ที่ดีมากเลย คนส่วนใหญ่เนี่ยติดต่อผมมาเยอะมากว่ามีหนังสือ BITCOIN ภาษาไทยไหมมีหนังสือบล็อกเชนภาษาไทยไหมที่ เข้าใจง่ายๆนะครับคนสนใจเยอะมากในเจ็ดปีที่ผ่านมาที่ผมอยู่เนี่ยน้องกิฟได้เขียนหนังสือเล่มนี้เนี่ยขึ้นมาเนี่ยผมมองว่ามันเป็นการปูพื้นฐานที่ดีมากเลยจากคนที่ไม่รู้อะไรเลยเนี่ยแล้วก็เขียนด้วยภาษาที่เข้าใจได้ง่ายให้เห็นภาพใหญ่เลยว่านะครับ BITCOIN มันคืออะไรบล็อกเชนเทคโนโลยีคืออะไรยุคปัจจุบันเนี่ยเราอยู่ในยุคที่น่าตื่นเต้นที่สุดแล้วครับการเปลี่ยนแปลงมันเร็วมากนะครับยุคปัจจุบันเนี่ยเราเรียกว่ายุค Internet Century นะครับมันต่างกับยุคที่แล้วที่เราโตขึ้นมาที่เรียกว่ายุค Industrial Revolution นะครับตั้งแต่อดีตมาจนถึงอนาคตเนี่ยคำว่าเงินมันจะเปลี่ยนแปลงเป็นยังไงบ้างนะครับผมแนะนำว่าทุกคนต้องต้องอ่านเล่มนี้จริงๆ
ค่ะก็อยากจะให้ทุกคนนะคะได้ลองอ่านค่ะ เพราะว่าได้ย่อยจากหนังสือภาษาอังกฤษ ได้ย่อยจากบทความความรู้ต่างๆ ที่เยอะแยะมากมายค่ะ ออกมาเป็นหนังสือเล่มเท่านี้นะคะ ที่สามารถเข้าใจได้ง่ายเนื้อหากระชับค่ะสำหรับหนังสือเล่มนี้นะคะ จัดจำหน่ายโดย Amarin Book Center ค่ะ และก็สามารถหาซื้อได้ตามร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศค่ะ
ถ้าใครอยากจะหาความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับหนังสือเล่มนี้ สามารถติดตามได้ที่เพจผมนะครับ ที่ Facebook ToppJirayut Official นะครับ ซึ่งความจริงหนังสือเล่มนี้เนี่ยน้องกิฟได้ A นะครับ จุลนิพนธ์เล่มนี้ อาจารย์ให้ A เลยนะครับ แล้วก็เป็นการเขียนที่นะครับเข้าใจได้ง่ายมากนะครับ ในหนังสือเนี่ยก็จะมีเป็นอินโฟกราฟิกให้ทุกคนเห็นภาพนะครับ มีทั้งรูปภาพให้เข้าใจง่ายๆนะครับ แล้วก็ย่อยภาษาที่เข้าใจยากๆเนี่ยให้เข้าใจง่ายๆ ถ้าใครซื้อหนังสือแล้วอย่าลืมสแกน คิว อาร์ Code ด้านหลังด้วยนะครับ ก็จะสามารถลงทะเบียน เข้าคอร์สพิเศษนะครับที่จะสอนโดยผมนะครับจะพูดเรื่องของ FinTech เรื่องของ Blockchain เพื่อที่จะย่อยหนังสือเล่มนี้เนี่ยให้ลงลึกขึ้นอีกนะครับถ้าใครมีความสนใจศึกษาเพิ่มเติม อย่าลืมสแกน คิว อาร์ Code กัน หนังสือเล่มนี้นะครับตีพิมพ์ครั้งแรกแค่ สองพันห้าร้อย เล่มเท่านั้นนะครับซึ่งหนังสือเนี่ยจะออกมาประมาณปลายเดือนตุลาคมนี้ ก็ถ้าใครสนใจหนังสือเล่มนี้นะครับแล้วอยากจะมาเจอผมกับน้องกิฟนะครับก็สามารถไปเจอกันได้ที่ Money Expo ปีนี้วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมนะครับที่บูธของ Bitkub เวลา สิบหกนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับแล้วก็จะมีลายเซ็นของผม แล้วก็ผู้เขียนน้องกิฟไว้ด้วยนะครับอย่าลืมมาเจอกันนะครับ